ขอดอกสุดท้ายไปเลย ขอดอกสุดท้ายไปเลย มาพวกนี้ไป มาครับผมแล้วคูณ13 39การนะครับผม เรามาจัดกันสักหน่อยดีกว่าตารางการจ่ายกันนิดนึงเลยว่าเป็นยังไง นะผมตารางการจ่ายคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ตารางการจ่ายคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ มาลุยกันเลยดีกว่าครับผม ลุยกันก่อนเลยดีกว่าครับผมลุยกันเฮ้ยลุยกันก่อนเลยครับผมไปครับ10 ทีเบาๆกันก่อนชิวๆเบาๆกันไปก่อน ชิวๆเบาๆกันไปก่อน โหถ้า5 ทีไม่ออกดิ ต้องพักก่อนนะถ้า5 ทีไม่ออก ต้องอย่างนี้ดิวะ มันต้องอย่างนี้ดิวะ ยังพอมาอยู่ ไม่ค่อยเฟี้ยว โอ้โหโอ้โหเริ่มแย่เริ่มแย่อาการเริ่มหนัก อาการเริ่มหนักตอนนี้เริ่มแย่ครับผมแอร์เริ่มแย่ แล้วคูณ6เข้าไปครับผมสวยยังกู้คืนมาได้อยู่ ตอนนี้เราต้องหาวายไม่ก็ตัวจ่ายแพงๆครับผมเพื่อจะทำการเข้าสูตรเลยดีกว่านะฮะ แล้วคูณ11สวยงาม แล้วบทจะไหลก็ไหลยาวเลยเว้ยเฮ้ย บทจะไหลก็ไหลยาวเลย มาครับผม แล้วมีคูณ เต็มแล้วคูณ60 บาทไปดิ แล้วมาออกแล้วคูณ12แล้วก็รอบไป 1,200มันต้องอย่างนี้ดิวะมันต้องอย่างนี้ดิวะ
สุดๆไปเลย
ไปครับผม ไปฮะ แล้วจะเข้า scatter ไม่เข้า โอเควายมาสวย จัดว่าแจม แล้วตัวจ่ายเยอะมากอย่างนี้นะครับผมบอกเลยว่าให้กด10 ทีครับผมถ้ามีวายตัวจ่ายเยอะๆนะครับผมไปครับผมกด10 ที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ10ครับผมไปครับผมเย้เย้เย้โอ้เย้ไปเลยครับผม แล้วเราไปคูณ8โอเค อุ้ยตัวจ่ายแพงมาแล้วคูณ11แล้ว2,400 22,000
Okay.
22,000อ่ะทุกคนก็ดูดิครับ22,000เอาปะล่ะ
สุดๆไปเลย
เอาจัดปะล่ะ เจออกครับผม เจมีออกแน่นอนฮะ เออแล้วคูณ10 9,000โอ้โห รู้เรื่องครับผมมาผมขอดอกสุดท้ายเลยนะครับผมขอดอกสุดท้ายเลย ขอดอกสุดท้ายไปเลย ขอดอกสุดท้ายไปเลย มาโพนี่ไป มาครับผมแล้วคูณ13 39,000รู้เรื่องดีครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันนะผม
สุดๆไปเลย